ไก่โอแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เอกอีเอกอีเอกอีเอกเอกอีเอกอีเอกเอกอีเอกอีเอกอีเอกเอกอีเอกอีเอก สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ครูหนิง Paper Chill มีลูกเจี๊ยบน่ารักน่ารักกำลังฟักไข่มาฝากค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยนะคะ